ค่ะกราบสวัสดีเช้าวันที่สิบห้านะคะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้ให้กดถูกใจไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ไว้นะ แล้วถ้า ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ เข้าห้อง วี ไอ พี นะ เข้าห้อง วี ไอ พี ให้ทักมาที่ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ นี่นะ ค่าห้อง วี ไอ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตลอดชีพนะ อ่านแล้ว ตัดสินใจว่าจะมาไม่มานะคะ เพราะว่าห้องเราแตกบ่อยมากและมีทุกหวยและทุกหุ้นนะคะ มาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลาว อี เอ็กซ์ เช้ากันก่อนเลยนะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่งห้า รูดศูนย์นะ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม จับมัดกันให้หมดเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ ศูนย์ สาม ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง นะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะคะ ต่อมาเลย ต่อมาเลยก็จะเป็นนิเคอิเช้าวันที่สิบห้า วิ่ง สอง รูด เจ็ด นะคะ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ <coughs> ตัวเจาะ เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ห้า เก้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นเจ็ดนะคะ <coughs> จีนเช้าวันที่สิบห้านะคะ ให้เราวิ่งแปด รูดสอง ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ สอง เจ็ด แปด ห้า ห้า เก้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น สองนะคะ ต่อมาจะเป็นฮังเสงเช้าวันที่สิบห้า วิ่งเก้า รูดสาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามเด้อ ต่อมาจะเป็นลาวทีวี ลาวทีวีนี่จะออกประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ จะให้ทุกคนวิ่งศูนย์รูดห้า สอง เจ็ด เก้า สาม นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ ห้าสาม ศูนย์สอง เก้าสาม วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นห้านะคะ และอย่าลืมนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ให้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดกับแนวทางของเรานะคะ เดี๋ยวแอดบีก็จะลาไปก่อนนะคะ และถ้าใครสนใจบูชาชุดท้าวเวสสุวรรณของแอดบีก็บูชาได้เลย เดี๋ยวแอดบีจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ เข้ามาบูชากันช่วยกันนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ก็เดี๋ยวแอดบีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ